ก็ดีใจเหมือนได้แบบ กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทั้งที่เหมือนที่ผ่านมาเนาะเอาจริงๆแล้วเราไม่คิดว่าวันนี้จะยังเกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็ ดีใจค่ะ ดีใจมากๆที่ยังได้กลับมาเป็นแบบใบเตยของทุกคนเป็นศิลปิน นะคะที่ยังมีผลงานเพลงที่เรารักมากๆ ให้ทุกคนได้มีความสุขกัน
ซิงเกิลนี้เป็นยังไงคะซิงเกิลนี้ชื่อว่า
ซิงเกิลนี้ก็ เป็นอีกเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้เต้นกันทั่วประเทศในทุกช่วงเทศกาลหลังจากนี้ไปค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่เป็นอีกหนึ่งเพลงแหละใบเตยมั่นใจว่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนแบบจดจำเราอีกหนึ่งเพลงค่ะ ใน part ของความเป็นใบเตยอาร์สยามสั้นเสมอหูเนาะ
ชื่อเพลงอะชื่อเพลงว่ายังไงนะคะเพลงชื่อว่า
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าแทดแทดค่ะ
เออ
TAD TAD หรือว่าถ้าภาษาไทยก็แต๊ดแต๊ด
แต๊ดแต๊ดเนาะ
ศัพท์ใหม่เวอร์
แต๊ดแต๊ดค่ะแต๊ดแต๊ดใช่ค่ะ
แต๊ดแต๊ดเออ
แต่ว่าจะบอกว่าในเพลงเนี่ยมันก็จะถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเพราะอะไรถึงแทดแทดเอาจริงๆแล้วมันคือเมโลดี้หนึ่งเท่านั้นแหละไม่อย่าคิดมากไปกว่านั้น
เออ
<laughs> แล้วถ้า คิดมากไปกว่านั้นก็อาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นความหมายอย่างอื่นได้
เออ
ค่ะ
อ่ะอย่างเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรครับ
เอาจริงๆเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ผิดหวังจากทุกอย่างแล้วก็มาเจอเพื่อนคือในเพลงนี้เราอยากให้ เขาเรียกว่า enjoy กันทั่วประเทศได้ดื่มได้ drink แล้วก็รู้สึกว่าใครอกหักหรือใครมีปัญหาความรัก อกหักรักคุดตุ๊ดเมินเพื่อนสาวใดๆ ทุกวันนี้มันคือที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเหมือนชวนมาจอยกันแต่การจอยกันก็คือเป็นการแบบมาเต้นมาปลดปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนที่จับตามองก็คือท่าเต้นเพราะว่าทุกเพลงเราต้องมีท่าจำอันนี้มันเป็นยังไงบ้างกับท่านี้
ใช่ ค่ะ ใช่ ก็แซ่บมากมากินให้มันเมาแทะแทะแดด
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แทะเดดแทะ ใช่ค่ะ
แต๊ดแต๊ดจริง
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เต้นตามกันแน่นอนนะ
ๆเออ
เออ
คะก็ฝากเต้นตามใน TikTok กันด้วยนะคะพี่
จริงๆท่าเต้นมันมีกี่ step หมายถึงเมื่อกี้ที่เรามองมันดูค่อนข้าง
ๆโอ้เอาจริงๆมีเยอะค่ะ แต่อันนี้คือแค่ใน hook มันก็จะมีทั้งเพลงอีก แล้วก็แต่หลักๆอ่ะณวันนี้เรารู้สึกว่าพอมันมีแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มที่คนเต้นตามเนี่ย ก็จะเน้นท่อน hook เป็นหลัก แล้วก็ใช้ท่าที่เป็น transition ที่มันเป็นลายชัดๆ ให้ทุกคนได้เต้นตามค่ะ
ในฮุกหนึ่งถ้าเต้นกี่แปดครับพี่เตย
โอ้โห น่าจะ848นะ
สิ
ใช่ค่ะ48เยอะอยู่ <laughs> ม่วนแน่นอนค่ะม่วนแน่นอนก็กะให้
ก็คือม่วนแน่นอน ม่วนแน่นอน
ทุกร้านนะคะ ทั่วประเทศไทยเนี่ยได้เปิดเพลงนี้กันอย่างแน่นอน ไม่แพ้แน่นอก
อืม อ่ะ มาใน part ของชุด
ค่ะ
หลายคนก็คาดหวัง
ค่ะ
ว่าเราต้องสั้นแน่นอน
ว่าชุด เออ
สั้นไหมคะ <laughs>
เออ
ก็เอาจริงๆแล้วก็เป็นสไตล์เราเหมือนเดิมแหละ แล้วก็สไตลิสต์ก็คนเดิมตั้งแต่เพลงแรกจนถึงณวันนี้ใบเตยก็อยากให้ทีมงานเก่าๆได้กลับมาทำให้เราเขาเรียกว่า คือใบเตยรู้สึกว่าใบเตยรักทีมเดิมคนเดิมๆที่ผ่านมาในชีวิตแล้วนะวันนี้เรารู้สึกว่าเรากลับมาเราเติบโตมาด้วยความรักความเอ็นดู ความเห็นใจการดูแลจากทุกๆคน แล้วก็ค่ายเก่าด้วยค่ายเดิมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยก็เลยอยากให้ ทีมงานที่ร่วมสร้างสรรค์เรามาจนเราเป็นใบเตยอาร์สยามเนี่ยได้กลับมาอยู่ในเพลงนี้เหมือนเดิมค่ะก็ทุกอย่างอันนี้ก็เป็นพี่อันคูริยาเหมือนเดิมก็เป็นชุดที่ทำมาทุกชุดตั้งแต่
อืม อื ม
โคโยตี้ค่ะพี่เช็คเรตติ้งเช็ดแล้วทิ้งทุกเพลงค่ะ
อืม
ใช่
จะกลับมาทวงบัลลังก์ตัวเองคืนนี้เหรอ
จริง
คือเอาจริงๆแล้วใบเตยเฉยๆมากกว่ากับบัลลังก์หรือว่าแต่ณวันนี้เราได้ทำในสิ่งที่รักหนูได้กลับมาร้องเพลงแล้วก็ได้กลับมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศเราอันนี้คือสิ่งที่เราโฟกัสมากณวันนี้ค่ะ
ๆมันยากไหมกว่าจะมีซิงเกิลนี้เพราะว่าเราค่อนข้างที่ห่างเหินการมีซิงเกิลเดียว
โหว่าจริงๆอ่ะมันไม่คิดเลยไม่คิดเลยว่าจะ ได้ กลับมา ตรงนี้อีกครั้งค่ะก็เกินฝันนะเอาจริงๆแล้วค่ะ
อืมมันต้องผ่านกระบวนการไงกว่าจะมาเป็นซิงเกิลนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
โห เอาจริงๆ
ยาวนานไหม
<laughs> ถ้าถามว่า มันผ่านหลายกระบวนการอยู่นะคะจนกว่าเราจะได้ ออกมาแล้วเราก็ฟื้นฟูสภาพตัวเองทุกๆอย่างจนได้กลับมามีงานคอนเสิร์ตจนได้กลับมาโอเค ดูแล้วว่า วันนี้เรายังมอบความสุขให้กับแฟนเพลงได้แล้วก็เอาจริงๆต้องขอบคุณเฮีย
อืม
วันนี้อยากขอบคุณเฮียฮอมากๆที่ทำให้แบบ เราได้กลับมายืนตรงนี้แล้วก็เฮียยังมีทีมงานที่ดูแลทุกอย่างในตรงนี้ทีมเวิร์คของเราทุกๆทีมแล้วก็ทุกๆคนที่เป็นทีมงานของใบเตยที่สร้างและปั้นเรามาตั้งแต่เริ่มต้นในชีวิตอะค่ะจนวันนี้มันก็ยังอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ในวันที่เดินไปบอกเฮียว่าแบบอยากมีซิงเกิลอะไรเงี้ยเฮียบอกเฮียพูดว่าอะไร
ขอบคุณมาก คือเฮียบอกว่ากลับมาทำงาน
อืม
ค่ะกลับมาทำงาน
อืม
สำหรับตัวเราปัดฝุ่นเยอะไหมคะพี่เตย
คือเอาจริงๆอ่ะแทบไม่เลยถ้าในเรื่องของเสียงในเรื่องของรูปร่างเนี่ยเพราะเอาจริงผอมลงมากๆค่ะอันนี้คือสิ่งที่ก็เรารู้สึกว่าก็เป็นข้อดีเพราะว่าพอสุขภาพเราดีร่างกายเราดีเนี่ยมันก็ทำให้การเต้นหรืออะไรเงี้ยมันยังทำได้อยู่มากมันยังแข็งแรงมันยังแบบว่ามันยังแซบได้อยู่มันยังฮึบฮึบอะไรให้พี่ๆได้ดูได้อยู่ ค่ะก็ยังเต้นไหว
อย่างพอมาทำซิงเกิลนี้เรามองตลาดเพลงที่มันเปลี่ยนไปกับยุคเรายังไงบ้าง
ยังไง
คือนะวันนี้โอ้ไปได้ดีใจมากคือเรารู้สึกว่าเรากลับมาในปีนี้เอาจริงอ่ะต้องบอกก่อนว่าตัวเองเป็นศิลปินยุค 2000
อืม
อันนี้ 2024 แล้วเราก็รู้สึกว่าโหเอาจริงๆมันมีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงแล้วความจริงแล้วเรามองว่าตัวเองเอ๊ะไม่รู้เอาไปหรือเปล่าแต่ว่าโอเคนะวันนี้ด้วยความเป็นลูกทุ่งที่มันยัง
สี่
เป็นใบเตยอ่ะใบเตยคือลูกทุ่งหนูก็ยังรักการเป็นลูกทุ่งของหนูมากๆเราเลยรู้สึกว่าโอเคเราก็เป็นใบเตยที่เป็นแบบลูกทุ่งอาสยามเหมือนเดิมอันนี้คือทางของเราแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ทุกคนมีความสุขในเวของเราอะค่ะ
อืม อ่ะให้ฝากซิงเกิลนี้ก่อนว่าหลายคนติดตาม
จะได้ฟังเมื่อไหร่เออ
แทท
อืม
ค่ะก็ฝากเพลงแชทแชทด้วยนะคะซิงเกิลล่าสุดจากใบเตยอาร์สยาม comeback รอบนี้ก็กลับมาคิดว่าคงเต้นให้ทุกคนได้ดูแบบแซ่บที่สุดเหมือนเดิมแล้วก็ อยากให้ทุกที่ทุกร้านแล้วก็ทุกคนนะคะได้เต้นตามต่อให้ท่อนเดียวก็ดีใจแล้วค่ะก็ฝากแททแททด้วยนะคะ
อ่ะแททแทท
sample สักหนึ่งท่อนได้ไหมครับ
แชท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 หนึ่ง
แททสักหนึ่งท่อน
เออหนึ่งแมปหนึ่งแมป
โอเค
เออ
มากินให้มันเมาแทะแทะแดดแทะแดดแทะโซดาไม่ต้องไปเอามาอีกแต่ขออ่อนนี้ไปใส่แข็งจะเมาเละจะเมาให้ลืมว่าใครทำให้ฉันต้องเสียน้ำตา
เออแททแททมาก
ขอบคุณค่ะ
เออ
อัน <laughs> ณวันนี้เตย เขาเรียกไงสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างนะวันนี้เลยอ่ะ
โหณวันนี้เหรอคะ <laughs> เอาจริงๆก็ ยังหนัก แต่ว่าก็ณวันนี้ต้อง สิ่งสำคัญเลยก็ต้องมีสติ กับทุกๆวันที่ตื่นมามากๆค่ะ ก็ เอาจริงๆแล้วอยู่ได้ด้วย กำลังใจ จากทุกคนการได้ทำงานช่วยได้เยอะมาก
มัน
จริงๆมีการบอกตัวเองไหมตื่นมาในทุกๆวัน
บอกทุกวันค่ะต้องบอกว่าแบบ ต้องทำงานให้ได้นะต้องมีสติ ใช่ค่ะเพราะว่า เอาจริงๆ ก็ยอมรับว่า หลายๆอย่างในชีวิตมันค่อนข้างพังทลายไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะ สภาพจิตใจค่ะ
อย่างทุกวันนี้เรายังนอนหลับสนิททุกคืน
ไม่ค่ะใช้ยาหมด
อืม
ไม่ถึงยานอนหลับ
ยานอนหลับทุก
ใช่ค่ะใช้ยายังรักษา โรคซึมเศร้า
อืม
อยู่ตลอดก็คือเหมือนก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชมาตั้งแต่
ตั้งแต่
ตั้งแต่ตอน
เกือบปีตั้งแต่อยู่ในนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
อ่ะ แล้วพอได้ออกมาเราได้ไปคุยกับคุณหมอมันจะต้องมีแนวทางการรักษายังไงบ้าง
คุยค่ะคุย ก็ขั้นตอนการรักษาก็พยายามเอาจริงๆก็ทานยาอยู่ตลอดค่ะทานยา ตามที่หมอสั่งแล้วก็ แต่ณวันนี้เอาจริงก็ดีขึ้นมากค่อยๆค่อยๆเบายาหลายๆขนาดลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆมันก็ต้องหลับให้ได้เพราะว่าถ้านอนไม่พอก็จะทำอะไรไม่ได้ในแต่ละวันเลย
เรื่องไหนที่มันคาใจค้างใจที่มันไม่เคยออกไปไหนจากหัวเราที่สุด
เอาจริงๆแล้วมันคือภาพรวมมากกว่าค่ะมันคือภาพรวมที่ ในวันที่ชีวิตมันไม่เหมือนเดิม ในวันที่ เราค่อนข้างสูญเสีย ผู้นำครอบครัวไปทั้งหมด ทั้งแฟนน้องลุก
อืม
ทั้งพี่แมน
อืม
มัน เปลี่ยนแปลงไปหมด
อืมอืม
อืม
อย่างแน่นอนว่าพอมันเป็นใบเตยทำอะไรก็โดนดราม่าไปหมดเรารับมือกับตรงนั้นยังไง
เอาจริงๆแล้วนะวันนี้โหเอาจริงๆหนูมองผ่านเรื่องตรงนั้นไปนานมากเพราะว่าชีวิตเราเหมือนเจออะไรมาที่สุดมากกว่านั้นเยอะมากๆมันก็สร้างความเข้มแข็งในเรื่องของอะไรตรงนี้ได้พอสมควรค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเอาจริงๆชีวิตจริงเรามันหนักหนามากกว่าเยอะมากๆค่ะก็ไม่ค่อยได้ให้
อืม
detail อะไรกับ
คอมเมนต์
เขาเรียกว่าคอมเมนต์หรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วนะวันนี้ค่ะซึ่งที่ผ่านมาเอาจริงๆใบเตยก็ว่าใบเตย strong กับตรงนี้มาตลอด
แต่มันจะรู้สึกไงว่าเราไลฟ์ขายของแล้วยังมีคนมาคอมเมนต์ในเรื่องที่แบบว่า
เตย
ปกติค่ะเรารู้สึกว่ามัน public อะเนาะมันก็ เมื่อเราเป็นคนมีชื่อเสียงใบเตยว่านะวันนี้มันต้องยอมรับกับอะไรตรงนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแค่มองผ่าน
อืมเตย
ณวันนี้เราเรียบเรียงปัญหาที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้างอะกับสิ่งที่มันเข้ามา
โหเรียบเรียงเยอะนะคะเรียบเรียงเยอะเยอะมากๆคือเอาจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ detail ปัญหาหรอกแต่ว่า ในชีวิตที่มันต้อง เราต้องรับผิดชอบทั้งตัวเอง ทั้งลูกทั้งงานทั้งคนในครอบครัวทุกอย่าง มันเราแบกรับทุกอย่างอยู่คนเดียวนะวันนี้หนูต้องมีสติในการแบบ บริหารชีวิตและทุกๆอย่างคนเดียวเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องลูกที่มันค่อนข้างแบบ เซนซิทีฟแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบ มีเอฟเฟกต์กับสภาพจิตใจเราพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีสติสุดๆ
เตยขออนุญาต
พอเขาเริ่มโตขึ้นทุกวันเราได้อธิบายหรือได้พูดคุยกับเขาหรือได้บอก
ยังไงบ้าง
อธิบายก็เอาจริงๆแล้ว อธิบายให้น้อยที่สุดคือณวันนี้เอาจริงๆแล้วเวทมนต์ก็พอเขามีเรามาเรากลับมาเขาก็ค่อนข้าง
อืม
แบบไม่ค่อย ได้สอบถามอะไรมากมายค่ะหลักๆก็เราทำหน้าที่ให้เขาไปแต่คิดว่าณวันนี้พยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดอยู่แล้วเป็นทั้งสองคนเป็นทั้งสองอย่างเป็นแทบทุกๆอย่างแล้วก็คนรอบข้างค่ะก็ช่วยกันดูแลเวทมนต์อย่างเต็มที่มากๆตั้งแต่ตอนใบเตยอยู่ในนั้นหรือว่า
อืม
อืมอืม
นับตั้งแต่วันนี้ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพี่จะแบ่งเวลายังไงบ้างให้กับเวทมนต์กับตัวเองกันในงานอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โหเอาจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่หนักมากกับชีวิต
อืม
ก็ตื่นเช้าไปส่งลูกค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ ไปเยี่ยมสามี
อืม
เป็นอย่างนี้มาเกือบปีละ
อืม
แสดงว่าตัวเตยก็มีโอกาสได้คุยกับพี่แมนตลอด
กับ
ค่ะ
อ่า
ไม่งั้นพี่กลับมาที่ใบเวทมนต์ก่อนเรามีคำตอบให้ลูกเราไหมว่า
เออ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือพ่อเป็น
มีคำตอบค่ะแต่อันนี้ขอเป็นแบบเป็นเรื่องภายในครอบครัวค่ะ
อืม
แต่น้องน้องเข้มแข็งไหมน้อง
อืม
เข้าใจค่ะเวทมนต์เขาโอเค
อืมอืม
อืม
ค่ะโอเค
อืมอืม
เพราะหลายคนมองว่าแม้ครอบครัวจะเจออุปสรรคอะไรแต่น้องก็ดูสดใส่
ใช
ใช่ค่ะเขาถูกเลี้ยงมาด้วยความสุขแหละอืม
อืมพี่กลับมาเรื่องที่พี่แมน
พี่แมน
เออ
นะแล้ววันนี้หลายก่อนหน้านี้มันก็มี
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ทั้งลือว่าเลิกกันหย่ากันเกิดอะไรขึ้นครับใบเตย
ก็ ค่ะตามนั้นก็ได้หย่ากันจริงค่ะ
หย่ากันในรูปแบบ
หย่ากันใน ตั้งแต่ ไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยใบเตย ขออนุญาตไม่ลง detail
อ่ะ
ตรงนี้เพราะว่า มันก็แย่ ค่ะมันก็แย่แล้วก็มันก็ส่งผลอะไรหลายๆอย่างเนาะคือมัน ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟ
อืม
หลายๆอย่างของตัวเราเองแล้วก็ด้วยคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณวันนี้มันก็
มันคือการหย่า ด้วยคำว่านิตินัยหรือเปล่าคะ
มันหลายๆองค์ประกอบค่ะซึ่งอันเนี้ยแบบอันนี้ขอให้เป็น ใบเตยไม่ขอสามารถลง detail ได้
แล้วสถานะ อ่ะถ้าณทุกวันเนี้ยพี่แมนยังเป็นสามี ใบเตยหรือเปล่า
ถ้าในทางกฎหมายไม่ได้เป็นแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าในทางชีวิต
อืม
ความเป็นพ่อแม่ลูก
อืม
ยังมีอยู่เสมอค่ะ
แล้วคำว่าสามีล่ะ
<laughs> อันนี้หนูไม่ขอตอบแล้วกันค่ะ
อืมแต่ว่าเรื่องการหย่าคือเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ในแง่ของความเออ
ก็คือมันด้วยดี
ด้วยดีแล้วก็เป็นการตกลงกันภายในครอบครัว
อืม อืม
ค่ะ
ในแง่ของความรู้สึกเรากับพี่แมนยังเหมือนเดิมไหมเตย
เหมือนเดิมค่ะในความเป็นพ่อแม่ลูกใน
อืม
อืม
ความที่เป็นคู่ชีวิตกันมาตลอดยังเหมือนเดิมทุก
อืมอืม
อืม
อย่างค่ะ
เออ
คือเรายังพยายาม อย่างตัวเองก็จะบอกทุกคนว่า เราพยายามรักษาครอบครัว
อืม
อืม
ที่สุดแล้วต่อให้ หลายๆเรื่องมันต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้มันคือเหมือนคนบ้านพัง
อืม
ต้องบอกอย่างนี้
อืม แสดงว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อครอบครัวไหม
เอาจริงๆแล้วมันโดยภาพรวมหลายๆอย่างค่ะ
อืม
อืม
ครอบครัวทั้งสองครอบครัวได้รู้เรื่อง
รับทราบค่ะรับ
การหย่า
อืม
ทราบตั้งแต่ ต้น
เพราะจากก่อนหน้านี้ที่ข่าวมันออกมาคือโครมมากเนาะทางครอบครัวแม่ป๋องเองก็ไม่สบายใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเตยได้คุยกับท่านหรือยัง
อืม
ไม่ได้คุยค่ะ
อืม
ก็เอาจริงๆแล้ว ใบเตยไม่ขอพูดถึงบุคคลอื่นละกัน
อืม
อืม
ถ้าวันนี้แบบ มันเป็นเรื่องของใบเตยก็อันนี้คือจากปากใบเตย
อืมอืมอืม
ที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ
อืม
อืมแต่ว่าใบเตยก็ยังไปเยี่ยม
ไปเยี่ยม
พี่แมน
ไป
เขา
พี่แมน
ตลอดค่ะ
อ่ะ
ไปตลอด ในเรายัง รักษาความเป็นครอบครัว
อืม
อืม
อย่างที่สุด คนข้างในไม่ท้อคนรอก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
ตัวพี่เตยให้กำลังใจพี่แมนยังไงบ้างคะเวลาไป
โอ้
อืม
เชิญเยี่ยม
ก็เยอะค่ะให้กำลังใจเยอะเขารู้แล้วก็ ทุกคนในนั้นอะไรเงี้ยจะได้เห็นใบเตย
อืม
ได้ไป เยี่ยมพี่แมนอยู่ตลอด
อืม
ค่ะ
ตัวพี่แมนสภาพจิตใจเขาเป็น
เข้ม
ตอนนี้
ยังไงบ้าง
แข็งค่ะ
อืม
อืม
เข้มแข็ง
แล้วเขา
เขา
อะไรที่รู้สึกว่า เรายังจับมือผู้ชายคนนี้
อืม
อยู่
มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยมันคือความเป็น มนุษย์มนุษยธรรมมากๆที่มันไม่มีทางทิ้งกันแน่นอน
อืม แต่ยังรักพี่แมนไหมจ๊ะ
รักค่ะ
อืม
แล้วเขาแล้วบอกเขาบอกกับเขาไหม
อาจจะไม่ได้บอกกับปากแต่ว่าในนั้นมันมีจดหมาย
อ่า
ที่ได้เขียนไปตลอด
ที่เขียน อ่า อืมแสดงว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับเตยมากในทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะวันนี้ถูกไหม
ยากค่ะยากยากสุดๆอะยากที่แบบว่าหนูว่าไม่มีใคร <laughs> คงโชคร้ายเท่านี้อีกแล้วล่ะ
อืม
อืม
แสดงว่าก่อนจะออกมาวันเนี้ยเตยได้บอกพี่แมนไหมว่าเราวัน
อืม
มันถึงวันที่เราต้องพูดออกมาแล้วนะ
ไม่ได้บอกเลยค่ะคือจะพยายามไม่ค่อย คุยกันว่าถ้าเรื่องโลกข้างนอกอะแบบ
อืม
ก็ให้มันเป็นส่วนของโลกข้างนอกเนาะ
อืม
ให้อยู่ในนั้นให้เขาแบบ รักษาชีวิต เพื่อให้ได้แบบ ให้ได้ออกมาเจอหน้าครอบครัว
เออ
อืม
ในส่วนของเตยและพี่แมนยังมีความหวังไหม
อันนี้หนู ต้องบอกว่าไม่รู้อนาคตเลยคือชีวิตใบเตยนะวันนี้เรา day by day เลยทุกอย่างมันจะเริ่มต้นใหม่หรืออะไรได้เนี่ย คงณวันที่ทุกอย่างตัดสินแล้ว
อืม
อืม
ณวันนั้นเราถึง จะแน่ชัดภาพชีวิตจะคงจะแน่ชัดมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมไม่ถามวันนี้ความสุขของใบเตยคืออะไร
คือลูกค่ะ
อืม
สิ่งเดียวเลยกับ การได้ร้องเพลง
อืมเตยดีใจมาตอนที่เราได้ออกมาใหม่หลายคนก็ให้โอกาสเราเรามั่นใจว่าเราทำได้ซึ่งเราก็ทำได้จริง
ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่ายังจะได้กลับมายืนตรงนี้แล้วก็ได้มีงานได้มีคนที่ให้โอกาส ค่ะวันนี้ก็แบบ มันก็เกินฝันแล้วก็ คือขอแค่ได้มาทำในสิ่งที่รักเหมือนเดิมอะได้มารับใช้แฟนเพลง ได้ทำหน้าที่มอบความสุขเหมือนที่เคยทำมาตลอดค่ะ
ซึ่งแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เตยเจอปัญหาเตยยังคิดว่าเราคงกลับมาเป็นใบเตยไม่ได้
ใช่ใช่ไม่คิดจะกลับมาซะด้วยซ้ำ
เพราะว่าอะไรมันถึงแบบ
ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเรา รู้สึกว่าเรา มันคงเป็นความรู้สึกที่กัดกินเรามาตลอดด้วยว่าเรารู้สึกว่าเรา สังคมคงไม่ต้อนรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงไม่มีใครแบบ อยากฟังเพลงเราอยากฟังเสียงเราคงไม่มีคนให้คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนคิดถึงศิลปินคนนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
จำวันแรกที่ร้องเพลงได้ไหม
จำได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับตอนนั้นที่แบบ
ที่ฉันได้กลับมาแล้ว
ก็ ตอนนั้นเหมือนยังงงๆ
อืม
ก็ยังแบบเหมือนจำเนื้อไม่ค่อยได้ยังแข็งๆเพราะเหมือนไม่ได้
ร้องนาน
ไม่ได้ขึ้นนานอ่า
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ออกแนวตื่นเวทีแล้วก็ไม่ค่อยกล้าสบตาใคร
อืมอืมอืม
อืม แต่ทุกวันนี้คือทุกอย่างมันดีขึ้นหมด
ค่ะก็พอรู้สึกว่าคือที่ตัดสินใจรับงานนะตอนนั้นผ่านไปเมื่อ10เดือนที่แล้วเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากลองดูว่า
อืม อืม อืม
การร้องเพลงเนี่ยมันช่วยเยียวยารักษาตัวโรคซึมเศร้าที่เป็นอยู่ได้ด้วยหรือเปล่าถ้า
อืม
อืม
เราทำตรงนี้แล้วมันดีขึ้นเหมือนณวันเนี้ย ใบเตยพูดอะไรไม่ค่อยได้กับหลายๆอย่างในชีวิตถ้าได้ระบายออกมาเป็นเพลงอ่ะมันก็คงดี
อืม อืม
ซึ่งมันก็ดีค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เราอยากจะบอกคนที่เขาให้กำลังใจเรา
และครอบครัว
ยังไงบ้างกับสิ่งที่เราก็ได้พยายามพิสูจน์ตัวตนว่า
ค่ะ
อืม
ก็เอาจริงขอบคุณมากๆคือณวันนี้สิ่งที่อยากขอบคุณมากที่สุดขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่น
อืม
ในตัวผู้หญิงคนนี้ขอบคุณทุกคนที่ ยังคิดถึงทุกเพลงของใบเตยอาร์สยามค่ะ สำคัญก็ ขอบคุณค่ายอาร์สยามขอบคุณเฮียขอบคุณ RS Music ทุกคนที่ณวันนี้ ยังอยู่ข้างๆ ศิลปินผู้หญิงคนนี้สั้นเสมอหูคนนี้มาตลอดก็ณวันนี้ก็อยาก ขอโอกาสอยากมีโอกาสได้มอบเสียงเพลงให้กับทุกคนตลอดไปค่ะ
อืม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ก่อนหน้านี้เหมือนกัน
เพราะว่า
มันมีพี่ฟิล์ม
อ้าว
ชื่อพี่ฟิล์มเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงแล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไงลูก
คืออันเนี้ยหนูก็ไม่รู้เลยค่ะ
เออเออเออ
ข่าวออกมา ก็ อย่างที่บอกว่าไม่ขอพูดถึง
อืม
กรณีบุคคลอื่นซึ่งไม่ได้ว่าทุกคนเนี่ยได้ทำหน้าที่การตอบคำถาม ตรงนี้ของตัวเองแล้วก็ตามนั้นเลยค่ะก็ไม่ได้มีอะไร
อืม อืม
ค่ะไม่ได้ในข่าวไม่มี เรื่องจริงค่ะ
เออ
อืม
ตกใจไหมพี่เตยตอนแรกที่ได้ยิน
งงค่ะแต่ว่าเอาจริงอ่ะคือพอย้อนไปอ่ะคืออย่างกับพี่ฟิล์มด้วยความอยู่ค่ายเดียวกันมันก็จะมีข่าวนี้กับแก10ปีที่แล้วก็มี
เออ
อืม
15ปีที่แล้วก็มีคือเหมือนได้ร่วมงานอะไรด้วยกันก็จะมีมาตลอดแต่อันนี้ก็งงเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างที่พี่ฟิล์มเล่าให้ทุกคนฟัง
อืม
อืมหลังจากเกิดเหตุการณ์มีหลังบ้านหาพี่ฟิล์มไหมคะพี่เตยคะ
ได้คุยค่ะพี่ฟิล์มได้โทรมาอยู่ว่าเอ้ยเนี่ยลงคลิปไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกเอ้ยเห็นแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็โอเคเข้าใจคือสำหรับใบเตยเรารู้สึกว่า มันไม่ค่อนข้างไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเมื่อแบบเป็นคนที่สามแล้วก็ข่าวมันก็ แบบมันไม่จริงอ่ะ
เออพี่ถามอีกเรื่องได้ไหมคะเราสวยขึ้นเราดูแบบ หน้าอกหน้าใจ
เราสวยขึ้น
จริงเหรอคะ
เออ อ่ะ
ถามยังไงอะ
คือ
เรื่องเราวดีๆในชีวิต เราสวยขึ้น เราแบบเออ
ค่ะ
เออไฟพูดได้เราแบบ
ดูแบบ
เอาจริงๆนะวันเนี้ยอย่างที่บอกว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วอะสิ่งนั้นดีเสมอ คือการที่ใบเตยได้อยู่ในนั้นอะมันทำให้ใบเตยรักษาชีวิต
อืม
รักษาร่างกายรักษา ทุกอย่างในตัวเราเพื่อให้ได้ออกมาเจอหน้าลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้าง
อืม
กินหลับตื่นนอนอย่างมีวินัยทั้งหมดค่ะก็เลยสืบเนื่องมาจนถึงณวันนี้ก็คงผอมลงมากๆด้วย
อ๋อ อืมอืม
จากวันที่ผอมวันนั้นกี่เดือนถึงจะกลับมา
โอ้ยเพิ่งขึ้นน้ำหนักขึ้นเดือนนี้แล้วค่ะเพิ่งน้ำหนักขึ้นไม่กี่วัน
โอ้โห
ใช่ค่ะ ตอนนี้ประมาณ42จาก37
5 โล
เออ อ่ะแล้วหลังจากนี้เราวางแผนตัวเองยังไงต่อเดินยังไงต่อไปอืม
ในการทำงานวงการบันเทิง
โหเอาจริงๆ plan ก็ ชีวิตนะวันนี้ day by day เลยต้องบอกตรงนี้ขอให้แค่ คือณวันนี้ไปเวลาไปสวดมนต์ขอพรอะไรอะไม่ขออะไรเลยขอให้ตัวเองมีความสุขในทุกวันแค่นั้นพอเพราะที่ผ่านมามันต้องยอมรับว่ามัน ชีวิตไม่เคยมีความสุขเลย
อืม
ค่ะณวันนี้ก็ขอแค่ ให้ทำอะไรก็ได้ในกิจกรรมทุกวันแล้วมีความสุขในทุกวัน
แล้วเปอร์เซ็นต์ความสุขมันเพิ่มขึ้นบ้างไหมจากวัน วันนั้นที่ผ่านมา
มันน้อยมากมันยังอยู่ในจุดที่ เอาจริงๆก็ยังรับทุกอย่างไม่ได้ค่ะหมายถึงว่าในสภาพจิตใจต่างๆยังรับสิ่งที่ การสูญเสียทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในชีวิต คือหลักๆเป็นเรื่องของ การสูญเสียแฟนน้องลุกด้วยคือมันครอบครัวเราไม่เคย
สูญเสีย
ได้เจอการสูญเสียหนักขนาดนี้ ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าเอาจริงๆคนน่าจะเข้าใจว่าใครเจอขนาดนี้ ก็หนักอะค่ะ
หนัก อืม
อืม
อืมอย่างล่าสุดไป ศรีสัตนคราชมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไปขอพรอะไรยังไงบ้างครับพี่เตย
ไปขอพรใช่เพราะว่าเราปีมะโรงด้วยก็สายพญานาคค่ะก็เลยตัดสินใจไปก็เอาจริงไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเหมือนมีแฟนคลับอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ที่นู่นอืม
ด้วย ก็เลยไปเยี่ยมแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เตยมีไปขอพรขออะไรไงแบบเก็บชีวิต
ขอค่ะขอก็ขอเยอะ ขอเรื่องงานนะคะหลักๆกับเรื่อง ตอนนี้ทำแบรนด์สินค้าทำตัวแบรนด์
อ่ะ
cosmetic ค่ะบีบูตี้
อืม
<laughs> ขออนุญาต
โอ้
โผล่มาทันทีงงมาก
ยังไงคะ
<laughs> ใช่ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออนะวันนี้เรามากลับมาเป็นทั้ง ไม่อยากให้มองว่าเป็นแบบเป็นนักร้องโดยตรงหรืออะไรเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่วันนี้พยายามทำงานทุกอย่างที่เกิดรายได้
ค่ะ
ให้กับชีวิตแล้วก็ครอบครัวก็เลยเป็นทั้งแม่ค้าค่ะทำบีบูตี้นี้ก็ผลิตกับทาง
อืม
Live Well ของ RS Mall ของทาง
อืม
RS ทั้งหมดแล้วก็ขอเรื่องเพลงค่ะ
เออ
อืม
ขอให้แบบเรามามีงานได้ไปมอบความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศเหมือนเดิมแค่นี้เลย
อืม ถ้ามันปังจะต้องกลับไปแบบบนขอพร
ใช่ค่ะ ถ้าปังอ่ะก็บอกแล้วว่า จะไปเล่นคอนเสิร์ตเพลงแท็ก
อ๋อ
เออ
ที่หน้าศรีสัตนาฏราชค่ะ
โอเค
ใช่
ก็อันนี้แหละความสุขเออ
ไม่ขอเรียกกันเหรอคะไทยรัฐ
เลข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 
ไม่ขอเลย
เลข
นี่แหละ
ได้เสี่ยงดวงบ้างไหม
ได้เสี่ยงค่ะเดี๋ยวอันนี้ต้องบอกพี่ๆหลังบ้านเพราะว่าได้ทูบมาได้ทูบมา
อ่า
แทแท้
เออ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 
งวดสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวจะบอกค่ะ
ที่สั่งมา20 นาทีไทยรัฐไม่เอาลงมาเนี่ย
ไทยรัฐเราเนี่ยแหละลงเออนี่เออ
ลงหมดลงหมดพี่เตย อ่ะอย่างน้องเวท
นี่ให้ไทยรัฐเลยเนี่ย
อ่ะอย่างอัปเดตน้องเวทมนต์พัฒนาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ โหเขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่ รับรู้เกือบ
เออ
รู้เรื่องทุกอย่างค่ะแต่ว่าณวันนี้เหมือนเขาก็โฟกัสในเรื่องของการไปโรงเรียนเพราะว่าชอบเพื่อนรัก
เรียน
อืม
เพื่อนมากได้มีเพื่อนแล้วเขาสดใสเขามีความสุข
อืม
ค่ะแล้วก็ได้กลับมาเล่านู่นนี่นั่นให้ครอบครัวได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่
อืม อืม
ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาค่ะ
อืม
แล้วก็อยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นเริ่มแบบว่าเห็นคุณแม่อยากไปไหนอย่างวันนี้อยากมามากใช่
ทำไมมา
แต่เขาได้เลือดคุณแม่
แต่มีมินี่เวทมนต์อยู่นี่
เต็ม
นี่ไงเวท
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะเป็นคน
มนต์เนี่ย
เออ
เลยหรือเปล่า
เลือดศิลปินเป็นยังไงบ้างคะ
อาจจะโตไปนิดนึง
โหเต็ม
เวทมนต์มนต์
เต็มเต็ม
เออเวทมนต์
ดำ
ค่ะเต็มเต็มแต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาไปในทางเต้นมากกว่าร้อง
เป็น อ๋อ
เราสอนเต้นยังคะเพลงเนี้ยสอนเต้น
แทดยัง
แทดเรียง
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วเออ
ค่ะ
เออ
เออ
เหมือนเด็กวัยเขาอ่ะต้องได้เห็น MV หรือต้องได้เห็นแบบ
ผ่านๆก็จะได้เห็นแบบ
transition ใน TikTok เขาจะจำ
อืม
ค่ะใช่
อย่างวันเกิดที่ผ่านมายังไงบ้างคะกับน้อง
ก็ดีค่ะน่ารักน่ารักอบอุ่นแล้วก็เอาจริงๆเราก็รู้สึกว่าก็ได้ทำบุญตื่นมาตักบาตรค่ะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็ไปกินข้าวกันในครอบครัวเล็กๆค่ะ
อืมตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
4 ขวบค่ะ
อืมเจแจ้วเลย
เจอจ้าโอเคมา
เจแจว
เดี๋ยว
โอเคมา
โอเคนะ
โอเค
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปค่ะอินเสิร์ตค่ะ
อ่ะเตยกล้องนี้ลูก
เตย
เตยจ๋าอ๋อ
อย่าลืมเลข
โอ้ยจะซับนะนี่ไง
ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
พอดีเจอ
ดีมูตี้เออ
โอ้
น้องเวทมนต์ไม่ซับเลยเหรอลูก
น้ำอะไร
อะไรนะ
กดดัน
หนูเหมือนโดนของนะ นี่เป็น
เอาเป็นฟิล
feel เก๋
ขายของสุดฤทธิ์ มี3เบอร์นะคะ วันนี้ได้เอามาให้พี่ๆไหมอ่ะ
ๆแล้วน้องเวทมนต์เบอร์อะไร
อยากได้บ้าง
อ่ะ อย่าง
มีเบอร์แบบเข้มสุดไหมครับ
เบอร์3 ลูก
เออเบอร์สาม
อ่ะเตยกล้อง
เบอร์ 3
นี่ก็จะรออยู่
นี้ลูก หนึ่งสองอีกทีนะหนึ่งสอง
ให้ไปทางนู้นก่อนละกัน
โอเคแม่ฝั่งนี้ค่ะหนึ่งสองสวยมาก
โอ้ยเบนซ์อีดอก อุ้ยโอ้โห
แรงแม่
อีกรูปนึงครับใบเตยกล้องนี้ค่ะ
ขอโทษค่ะทุกคน
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะเอออีกรูปนึงค่ะ
เอาใบเตยกล้องนี้ต่อนะลูกหนึ่งสองหนึ่งสอง
เออเออ มันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยไอ้ไม่อย่างเงี้ย
อีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่ง
หนึ่ง
ได้ไหมล่ะ
หนึ่ง
พี่ใบเตยแทดแทดค่ะแทดแทดมาจ่างค่ะแทดแทดมาจ่างเวอร์เออ
กล้องเตย
mini heart เลยค่ะพี่เต
เตยจ๋า
ย
ใบเตย
เอออันนี้แกนเวอร์
ใบเตยใบเตยเสร็จแล้วทางนี้นะ เสร็จแล้วหมุนขวา
พี่เตยฝั่งนี้ก่อนนิดนึง